ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยวนะ สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษอีก อี พี หนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครอบครัวเราจะมารับสมาชิกใหม่นะครับของครอบครัวนะครับ แต่ยังไม่บอกว่า เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ซูซูกินะครับ เค พี Auto คลองหลวงอ่า ตรงนี้นะครับก็อยู่แถวๆใกล้ๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใกล้ๆแถววัดพระธรรมกายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวันนี้ครอบครัวเราจะเลือกรุ่นไหนสำหรับ สมาชิกใหม่ของครอบครัวเราไปเข้าไปดูกัน
ศูนย์ Suzuki KP Auto ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี อยู่ติดริมถนนเลยหาไม่ยากนะครับ แล้วก็ ที่ศูนย์เขาเนี่ยเขาก็ยังมีเพจด้วยที่เราสามารถดูได้จาก Facebook อ่าชื่อเพจก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษก็จะเป็น Suzuki ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นภาษาไทยโปแรงคลองหลวงนะครับ Suzuki โปแรงคลองหลวง ซึ่งครอบครัวเรามา ซื้อรถซูซูกิได้ก็จากเพจนี้แหละนะครับ ก็ได้เข้าไปสอบถามรายละเอียดเขานะครับ และต้องบอกว่าเขา ตอบและให้ข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาให้ข้อมูลที่ดีมากนะครับ แล้วก็การพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นกันเองนะครับ เลยทำให้ครอบครัวเราได้เลือกที่จะมาซื้อรถที่ศูนย์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ทิ้งไว้นะครับ ในส่วนของเบอร์ ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ พี่สุรพงศ์นะครับ เดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะครับเผื่อใครที่สนใจรถซูซูกิก็สามารถติดต่อไปที่ พี่เขาได้โดยตรงเลย
สวัสดีค่ะ
อะไรนะวันนี้หนุ่มมาท
สวัสดีค่ะวันเรากินขนมอยู่ค่ะ
ไม่วันนี้มาทำอะไรกัน
มาซีรถ
มาซื้อรถ
มาซื้อรถหรือมาทำอะไรคะ
แล้ว มา
ตีรถแบบ
ซื้อรถเหรอแล้วแล้วนี่มันอะไรเนี่ย
รถแต่รองเท้าผิดด้าน
ยังไม่ทันได้รถเลยนี่อะไรคะนี่อะไรลูกเนี่ย ยังไม่ทันได้รถเลยมาทำอะไรเนี่ย กินขนมเหรอ แอบกินขนมเขาไหมเนี่ยไม่ได้มาซื้อรถเนี่ยแอบกินขนม มาทำอะไรคะ
กินขนมค่ะ
มากินขนม <laughs> ใช่ที่ไหนแล้ว มาซื้อรถเปล่า มารับรถมารับสมาชิกใหม่เนาะ
ค่ะ
นี่แต่ว่า เรามาเช้าไป กินขนมก่อน
เจอยังไม่มา
เซลล์ยังมากินขนมก่อนเหรอ โอเค
แต่แต่
อะไร ใส่ไหนเอาใส่ให้มันถูกสิลูก และนี่ก็คือ รถที่ครอบครัวเราเลือกนะครับนั่นก็คือ Celerio นะครับโดยที่มีเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพัน ซีซี นะครับก็เน้นรถที่เล็กๆประหยัดประหยัดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะมาใช้ในการรับส่งเด็กนักเรียนหรือว่าใช้ในการ ขับไปใน ระยะทางที่ไม่ไกลมากนักนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเราเนี่ยจะ ไปซื้อรถไฟฟ้านะครับเพื่อที่หวังว่าเออจะได้ประหยัดหน่อยแต่มันก็มีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้ซื้อรถไฟฟ้าเราก็เลยต้องมองหารถที่มีราคาถูกหน่อยนะครับแล้วก็จะประหยัดได้นั่นเองเราก็เลยมาเลือกที่ Celerio นี่เอง แล้วก็ตามธรรมเนียมของครอบครัวเรานะครับ เราก็จะต้องให้พระในบ้านนะครับ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ ขับรถใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง แล้วก็ในครั้งนี้นะครับก็จะให้คุณแม่หรือว่าคุณย่าของหลานๆขับรถออกจากศูนย์นะครับไปจนถึงประมาณกลางทางระยะทางที่จะไปถึงบ้านแล้วก็จะมาเปลี่ยนให้คุณพ่อหรือว่าคุณปู่ของหลานๆขับต่อไปจนถึงบ้านเราเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมเนียมของครอบครัวเราเลยที่มีรถใหม่ทุกคันนะครับจะต้องให้พระในบ้านเรา ขับขี่เพื่อความเป็นสิริมงคล อ่าตอนนี้เราก็มาดูของแถมกันนะครับที่ ศูนย์ซูซูกิเขาแถมมาให้เรามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนี่อันนี้ถือว่าเป็นชิ้นใหญ่เลยที่เขาให้มานะครับชุดสเกิร์ตรอบคันแล้วก็รวมถึงสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับสปอยเลอร์หลังด้วยนี่อ่าด้านหลังนะครับก็จะเป็นการเหมือนอ่า รูปทรงของท่อสี่ท่อนะครับต้องบอกว่าโอ้ได้ความสปอร์ตไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือชิ้นใหญ่เลยนะครับที่เขาแถมให้อ่านะครับ ส่วนแม็กนี่ไม่ใช่นะครับแม็กนี่ไม่ได้แถมนี่อันนี้ไปเปลี่ยนมาเองนะครับไปเปลี่ยนเองนะครับอ่า นี่อันนี้ชิ้นใหญ่นะครับชิ้นแรกเลยอ่าต้องบอกว่าทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยยิ่งขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับซึ่งฟิล์มกรองแสงเนี่ยเราก็สามารถเลือกรูปแบบได้นะครับไอ้ไม่ใช่เลือกรูปแบบเลือกอ่าความเข้ม ความเข้มว่าจะเป็นเข้มเท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้ที่ติดมานะครับจะเป็นที่ หกสิบ แปดสิบนะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแปดสิบแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าอันนี้จะเป็นอยู่ที่หกสิบนะครับก็จะเข้มนิดนึงนะครับเข้มนิดนึงตอนกลางวันนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้ากลางคืนนะครับก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับแต่ก็เราไม่ค่อยได้ขับตอนกลางคืนมากเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเค ต่อมานะครับก็เป็นนี่ครับกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ต้องบอกว่ากันศาสตร์อ่าตรงรุ่นเลยนะครับกันศาสตร์ตรงรุ่นอ่า นี่กันศาสตร์นี่ก็ ช่วยได้ดีนะครับในส่วนส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเลยกันศาสตร์เพราะว่าเวลาอย่างฝนตกหรือว่าอ่าตอนกลางคืนเปิดกระจกแง้มๆเนี่ยมันก็ทำให้อ่า ด้านนอกนะครับฝนไม่เป็นฝนหรืออะไรเนี่ยอ่าไม่สามารถเข้ามาได้นะครับไม่สามารถสาดมาได้ อ่า ต่อมาเรามาดูด้านในบ้างนะครับด้านในที่เขาแถมมาให้เรานี่ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น อ่าเบาะหนังนะครับเบาะหนังนี่ อ่าเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้เบาะหนังนะครับ อ่าซึ่งเบาะหนังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับชิ้นใหญ่นะครับซึ่งว่าน้อยมากนะครับที่จะมีแถมในส่วนนี้เบาะหนังซึ่งเราก็สามารถเลือกอ่าได้ได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นได้สีอะไรนะครับแต่นี้ผมเอาเป็นอ่าเบาะหนังแล้วก็ได้สีดำนะครับเพื่อให้มันเป็นโทนเข้มๆหน่อยนะครับแต่แล้วแต่ก็บางคนชอบได้แดงได้ส้มได้ขาวอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นใหญ่เลยที่เขาแถมมาให้เรานะครับเบาะหนังนะนี่ อ่าหน้าหลังเลยเห็นไหมครับอ่าเบาะหนังโอเคเลยครบชุดนี่ อย่างนี้ก็ดีครับมันทำความสะอาดง่ายผมชอบเบาะหนังครับไม่ไม่ไม่ชอบเบาะที่เป็นเบาะผ้าอย่างนี้แต่แล้วก็แล้วแต่คุณชอบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นจอ Android นะครับจอ Android นี่โอ้โหหน้าจอเต็มเลยนะครับจอ Android นะครับซึ่งใช้งานลักษณะคล้ายๆก็เหมือนแท็บเล็ตแท็บเล็ตอ่าแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยนะครับก็การใช้งานก็ปกติอ่า ดูหนังฟังเพลงต่อ Wi-Fi ต่อบลูทูธอะไรเงี้ยได้นะครับอ่าเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเหมือนแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยที่มาติดไว้ แล้วก็ลักษณะการติดมันก็จะเข้ารูปพอดีเลยนะครับอ่าลักษณะเข้ารูปเลย อ่า
พอดีกับตัวถ้าเป็นอันเดิมเนี่ยจะเป็นวิทยุนะครับ วิทยุเก่าเป็นเครื่องแบบธรรมดาธรรมดานะครับ อ่าอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่เขาแถมให้ก็ถือว่าเป็นชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ อย่างเช่นอ่านี่ครับ อ่าพรมปูพื้นนะครับ เข้ารูปนะ ครบเซตนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปเนี่ยพวกเนี้ย อ่า เขาก็แถมมาให้ครับพรมปูพื้น อืม แล้วก็จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ที่เขาแถมมาให้มากรอบป้ายทะเบียนก็เป็นของศูนย์เขาเลย แล้วก็จะเป็นถาดท้ายแบบเข้ารูปนี่นะครับ ถาดท้ายอ่า ถาดท้ายต้องถือว่าเป็นถาดท้ายที่ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นแบบคล้ายๆ ลักษณะแบบ แบบยางเป็นของ Celerio เลยนะครับ แล้วก็มีความหนักอยู่นะครับมันเป็นแบบยางอย่างเงี้ยก็โอเค นะครับ อ่า แล้วก็พวกอ่าเช็คระยะค่าแรงฟรีอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงที่เขายังมีให้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ส่วนลดเงินดาวน์นะครับ แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงช่วงเวลานะครับที่เออเขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นของแต่ละ ศูนย์นะครับ รวมถึงศูนย์นี้ด้วยบางครั้งก็อาจจะเป็นส่วนลดเงินดาวน์ที่เยอะหน่อยบางบางครั้งก็จะอาจจะน้อยหน่อยอะไรนี้แล้วแต่นะครับ ก็สอบถามทางศูนย์ได้โดยตรงอ๋อแล้วก็นี่ครับลืมไป อ่าเสาสั้นนะครับ เสาสั้นอ่าเสาสั้น ซึ่งอันนี้เราจะเป็นเสาสั้นหรือเป็นคีบฉลามก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นเสาสั้นมันน่าจะเหมาะกว่านะครับคีบฉลามถ้ามันมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยนะซึ่งถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยจะเป็นแบบเสาวิทยุแบบยาวๆเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เขาแถมเขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเสาสั้นนะครับ แล้วก็พวกเช็คระยะอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับก็ อ่าเป็นปกตินะครับ ค่าแรงฟรีอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ที่ระยะที่เท่าไหร่แล้วแต่นะครับ พวก อ่าขัดสี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ขัดสีพ่นกันสนิมอะไรพวกนี้ นะครับ ก็มีแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ คูปองเติมน้ำมันอีกสองครั้งอะไรพวกนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมว่าไม่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ อ่า ในส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวถือว่ายังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็อันนี้ก็มาให้ดูแล้วกันในส่วนของที่ทางศูนย์เขาแถมมาให้นะครับ เกือบลืมนะครับเกือบลืมนี่เลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือกล้องหน้ารถนะครับ อันนี้ก็อ่าเดี๋ยวนี้นะครับก็ถือว่ามีความสำคัญพอสมควรเลยกล้องหน้ารถนะครับ ยิ่งถ้าขับในเมืองขับอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยิ่งมีความสำคัญเลย อันนี้ก็จะบันทึกเวลาที่เราขับรถนะครับ ขับรถไปมันก็ติดอัตโนมัติ แล้วก็จะบันทึกให้แล้วเขาก็แถมเมมมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็คือกล้องถอยหลังนั่นเองนะครับ นี่อ่าอันนี้เขาก็แถมมาให้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถดูได้ที่จอ แอล อี เอ้ยไม่ใช่จอ Android ของเรานั่นเองนะครับ นี่กล้องหลังนะครับ เวลาถอยหลังนะครับ ก็ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการอ่าเขาเรียกว่าอะไรการถอยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า
ครับ อ่าก็เป็นอีกตัวเลือกเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหารถ Suzuki อยู่นะครับ ศูนย์นี้นะครับ อ่าต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วก็ไม่ได้อ่า ไม่ได้มีอะไรกับทางศูนย์นะครับ ก็คือไปซื้อรถนะครับ จ่ายตังค์ซื้อรถเองนะครับ แล้วเกิดความประทับใจนะครับ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้กับทุกคนนะครับ เผื่อว่าใครที่มองหารถ Suzuki อยู่ อ่า สุดท้ายนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยละกันอ่า สุดท้ายนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ